ไปต่อกันที่เรื่องของกัญชาหน่อยกันละกันนะคะ เมื่อวานมีความคืบหน้ากับเรื่องของการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด ตอนนี้น่าจะ มีความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ว่าจะเอาเฉพาะช่อดอกอย่างเดียว
อืม
แต่ส่วนอื่นๆของกัญชาเนี่ย จะเน้นไปที่ประโยชน์ทางการแพทย์นะคะ เมื่อวานคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ ก็ได้มีการให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ในเรื่องข้อสั่งการของนายกในการเอากัญชากลับไปสู่การเป็นเข้าสู่บัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 แล้วก็สั่งการให้ทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ด้วยเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าตามขั้นตอนในการดำเนินการเรื่องนี้ต้องมีการทำกฎหมายลูกอะค่ะ ที่เกี่ยวข้องใน2เรื่องด้วยกันนะคะ 1 ก็คือประกาศกระทรวงที่กำหนดให้พืชกัญชาเป็นยาเสพติดประเภท 5 โดยยกเว้นบางส่วนของพืชกัญชาได้แก่ใบกิ่งก้าน ราก ลำต้น เมล็ด ส่วนที่เหลือจากนั้นก็คือช่อดอก ก็จะถูกกลับไปเข้าสู่บัญชียาเสพติดประมาณนี้นะคะ 2 กฎกระทรวงที่เกี่ยวกับการอนุญาตการปลูกครอบครองนำเข้าส่งออกหรือการใช้กัญชา โดยการทำกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องนี้จะเป็นไปด้วยชอบที่กฎหมายและสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ จึงควรกำหนดเป้าหมายและก็กรอบเนื้อหาที่จะยกร่างขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมี3กรอบด้วยกัน 1 ก็คือเจตนารมณ์ของการอนุญาตปลูกครอบครองนำเข้าส่งออกหรือเสพต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ รักษาผู้ป่วย ศึกษาวิจัยหรือประโยชน์อื่นในทำนองเดียวกันเท่านั้น 2 ระบบอนุญาตต้องไม่เป็นภาระกับ ประชาชนเกินควรค่ะโดยหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่จะอนุญาตที่จะกำหนดเช่นกำหนดคุณสมบัติของผู้ขออนุญาตการยื่นขอระยะเวลาที่ใช้ในการอนุญาตเป็นต้นนะคะ โดยเกณฑ์อันนี้ที่ว่าไปเนี่ย ก็จะต้องมีความชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็ นักข่าวก็ถามคุณหมอวรสโชติพิทยสุนันท์โฆษกกรมสุขภาพจิตในฐานะโฆษกกัญชานะคะ ถามความชัดเจนบอกว่า สรุปแล้วเนี่ยจะกลับไปเป็นยาเสพติดเฉพาะช่อดอกกัญชาใช่หรือไม่ คุณหมอวรสก็บอกว่าช่อดอกเนี่ยต้องมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้ว แต่ส่วนอื่นๆเช่นกิ่งก้านใบลำต้นเมล็ดรากต้องพิจารณา เพราะว่ายังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งกฎหมายที่จะออกมาจะตอบโจทย์ทั้ง3เรื่อง ที่เน้นย้ำไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือทางการแพทย์สุขภาพและเศรษฐกิจไม่ใช่สันทนาการอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นกรอบนะคะที่น่าจะทำให้
ครับ
น่าจะคลายความกังวลขึ้นได้นะ เพราะดูแล้วเนี่ยยังไงก็ส่วนอื่นๆที่เอาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยยังใช้ได้อยู่ยกเว้นช่อดอกอย่างเดียวเท่านั้น
อืม
นะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องนี้นิดหนึ่งวันก่อนวันที่ฝนตกหนักๆเนี่ย มันมี การเผยแพร่คลิปออกมานะใน รถไฟฟ้าโอ้โห นะ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะมีน้ำรั่ว เข้าไปในตัวรถน่ะคนก็ดูเหมือนกับแบบเอ๊ะ หลังคารถไฟฟ้ารั่วหรือเปล่า อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับไหลโจ๊กโจ๊กโจ๊กเลยเนี่ยนะ เนี่ยดูจากคลิปแล้วคนก็โอ๊ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ ล่าสุดนะครับมีการชี้แจงนะว่าไอ้น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยเป็นน้ำมาจากไหนอย่างไรโดยบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM ซึ่งเป็นผู้ให้บริการ รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงหลักสองหัวลำโพงบางซื่อท่าพระเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการชี้แจงเหตุการณ์น้ำไหลเข้าไปในขบวนรถไฟฟ้า ขณะออกจากสถานีบางซื่อไปสถานีเตาปูนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในช่วงเย็นนะครับ โดยบอกว่าบริษัทเนี่ยได้จัดการเหตุการณ์และดำเนินการแก้ไขในทันทีซึ่งผู้โดยสารได้รับการดูแลอย่างดีจนถึงที่หมายทุกคน และได้มีการตรวจสอบแล้วพบว่า สาเหตุ เกิดจากปัญหาในระบบท่อระบายน้ำของเครื่องปรับอากาศ จึงทำให้น้ำเนี่ยไหลย้อนกลับเข้าสู่ภายในขบวนไม่ใช่จากน้ำฝนรั่วเข้ามานะและในขณะนี้บริษัทได้ทำการตรวจสอบอุปกรณ์ของระบบปรับอากาศภายในรถไฟฟ้าทุกขบวนเรียบร้อยแล้วเพื่อให้ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและได้มีการปรับปรุงเพิ่มความถี่ในการบำรุงรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกนะครับ ส่วนความกังวลเรื่องความปลอดภัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวอาจจะถูกไฟฟ้าดูดหรือเปล่าเนี่ยนะครับน้ำรั่วเข้ามาแบบนี้เนี่ย ทางบริษัทก็ได้มีการ ชี้แจงนะครับบอกว่า รถไฟฟ้าทุกขบวนมีการออกแบบติดตั้งระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรอย่างถูกต้องครอบคลุมทุกอุปกรณ์ไฟฟ้ามาตรฐาน รวมถึงอุปกรณ์เสาและราวจับต่างๆภายในห้องโดยสารมีการติดตั้งระบบสายดินป้องกันไฟรั่วเอาไว้จึงขอให้ผู้โดยสารมั่นใจในการใช้บริการนะครับแล้วก็ขออภัยเป็นอย่างสูงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้และขอให้ความมั่นใจกับผู้โดยสารทุกท่านว่าบริษัทมีการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์และอบรมบุคลากรอย่างสม่ำเสมอนะครับก็สรุปว่า ไม่ใช่หลังคารถไฟฟ้ารั่วนี่ดูเหมือนกับหลังคาบ้านรั่วเลยอ่ะ
คือจะน้ำอะไรก็แล้วแต่มันก็เปียกเหมือนกันน่ะ
เออ
นะ มันเปียกอะ
<chuckles>
แล้วมันก็ไหลโจ๊กแบบ โอ้โฮไหลเป็นน้ำตกเลยอะ
เออ ไม่แล้วไปอยู่ในตู้แคบๆอะมันหนีไปไหนไม่ได้อะ
<chuckles>
เนี่ยโดยเฉพาะคนที่นั่งเห็นไหมเนี่ยคนที่นั่งอะดีว่าเอาร่มไปด้วยนะเนี่ย
แล้วคนก็ยืนกันเต็มด้วยเนาะ เออ <laughs> มันก็นะผิดพลาดกันได้แต่อย่าบ่อยนะคะอย่าบ่อยนะคะ
เออ <chuckles> เออนะ เออนะเป็นภาพที่ดูแปลกตานะ
ไม่ว่าจะรถไฟฟ้า
นั่งรถไฟฟ้า
BTS หรือโมโนเรล
นั่งรถไฟฟ้ายังต้องกางร่มเลยนะ เออ
อืม
<chuckles>
<chuckles>
แล้วอันนี้เป็นรถใต้ดินด้วยนะคุณนันทิยา
ค่ะ
เออคนก็เฮ้ยโอ้โฮฝนมันทะลุใต้ดินลงไปถึงรถไฟฟ้าเลยเหรอ <chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<chuckles> เป็นน้ำท่อแอร์นะ
ค่ะ อืม
อืมๆๆ
ค่ะ